ก็คือ59ถึง64นะครับ EP ที่7นี้ ต่อจากบรรทัด EP ที่6ก็คือ58นะครับมีเลโดเรมีลามีซอเลโดเรมีลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาซอน ลาที่ซอนลานะครับลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาที่ซอนลา นะครับ เล59เลโดทีโด เลโดทีโด มีเลโดเล ซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนลา นะครับมันจะต่ออย่างเงี้ยเลโดทีโดมีเลโดเลซอนซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนลา นะฮะมีเลโดเลมี58มีเลโดเลมีลามีซอนเลโดเลมีลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาทีซอนลาเลโดทีโดมีเลโดเลซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนลา เล เลนะครับ60ลาลาเลที เลลาลาทีซอนทีซอนลาทีซอนทีลาซอนซอน มี นะครับ ลาลาลาเลทีเลลาลาทีซอนทีซอนลาซอนซอนซอนมีก็จะประมาณนี้นะฮะลาลาลาเลทีเลลาลาทีซอนทีซอนลาซอนซอนซอนมี จะเล่นง่ายกว่าของพ่อใหญ่ทองใสนะครับ พ่อทองใสนะฮะ จะเล่นลูกควบเลยนะครับ บรรทัดที่60ใช่ไหมครับลาลาเลที เลลาลาทีซอนทีลาซอนซอนซอนมี ต่อไปบรรทัดที่61ครับเหมือนเดิมครับมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนเลซอนเลซอนเลทีซอนซอน โดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดซอนซอน โดโดมีเลโดลาโดสังเกตไหมครับไปซ้ำเหมือนเดิมนะครับ เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดซอนซอน โดโดมีเลโดลาโด63ครับ ซอนซอนโดโดมีมีเลโดลาโดนะครับ63ครับโดลาเล เลโดลามีเลโดลาซอนฮะ เลโด เลโดลาเล เลโดลามี เลโดลาซอนนะครับ63นะครับ ต่อไป64ครับ เล โดลาเลโดเลโดโดมีเลโดลาโดโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาครับ64นะครับเลโดเลโดลาเลโด เล โดโดมีเลโดลาโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลานะครับ นะฮะ งงไหมครับเพื่อนๆตั้ง58ครับมีเลโดเลมีลามีซอนเลโดเลมีลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาซอนฟาซอนลาทีซอนลาเลโดทีโดมีเลโดเลซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนลา เล ลาลาเลทีเลลาลาทีซอนทีลาซอนซอนซอนมีมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลา มีลามีมันมีลามีเอ เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดซอนซอนโดโดมีเลโดลาโดเลโดลาเล เลโดลามีโดเลโดลาเล เลโดลามี เลโดลาซอนเลโดเลโดลาเลโด เลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาแล้วก็เข้าโดลาซอนซอนเลโดนโดอย่างเงี้ยนะฮะ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับใครที่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆมือใหม่ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาฝึกลาย ยากๆหรือซับซ้อนอย่างลายลำเพลินสี่ภาคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่า ลายลำเพลินสี่ภาคนั้นจะ มีเขาเรียกอะไรลายมือฮะ ลายมือลายนิ้วเยอะมากเพราะว่าคุณครูแต๊กเนี่ยท่านเป็นคนที่ละเอียดมากนะครับในการ สร้างตัวโน้ตขึ้นมานะครับสำเนียง มีความละเอียด เป๊ะแม่นยำมากๆนะครับดังนั้นก็เลยไม่แนะนำเพื่อนๆที่เพิ่งหัดฝึก นะครับ มาเล่นลายลำเพลินสี่ภาคนะครับให้เล่นลายอื่นๆจนคล่องก่อนนะครับ ลายลำเพลินสี่ภาค อยากจะให้ เพื่อนๆที่ พอเป็นแล้ว ฝึกนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมไม่แนะนำให้ฝึกนะครับหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าพอที่จะฝึกได้ก็ลองดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนถ้า ถ้าเรามาฝึกลายยากๆพอเวลาเดี๋ยวถ้าไม่ได้ขึ้นมานะครับมันจะทำให้เราท้อนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความตั้งใจนะครับก็ลองดูนะครับแต่ผมมองว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ